งาน THAIFEX นะครับ เราก็มาออกงานเกือบทุกปีครับปีนี้ก็เป็นปีที่ หนึ่งร้อย ของเราด้วยนะครับ แล้วเราก็มีสินค้าใหม่ที่มาอยากจะมาขายในงานนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือสินค้าตัวนี้ มะม่วงแบะบ๊วย เป็นมะม่วงผสมบ๊วย มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งประเทศนะครับ รสชาติถูกใจคนไทยนะครับ อันที่สองคือสินค้าตัวนี้ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ ที่ launch ในงานนี้โดยเฉพาะ เป็นสินค้าที่ ออกแบบ เพื่อให้ถูกหลักตาม อี เอส จี ด้วยนะครับ คือลดของเสียลดการปล่อยมลภาวะทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นมะม่วง super soft จิ้งหวยเนี่ยมีชื่อเรื่องมะม่วง soft dry อยู่แล้วนะครับ มะม่วงที่สมัยก่อนแรกๆสุดมะม่วงอบแห้งเนี่ยจะเป็นมะม่วงที่แข็งนะฮะเสร็จแล้วจิ้งหวยก็พัฒนามะม่วงอบแห้งออกมาเนี่ยให้มันนิ่มมี texture ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้น แต่ตอนนี้เราไม่หยุดยั้งแค่นั้นครับ เราทำให้มันนิ่มกว่าเดิมไปอีก เราเรียกว่า super soft เพิ่ง launch ครั้งแรกในงานนี้ ไม่มีใครอื่นในนี้ทำหรอกมีเราเขาทำคนเดียวคนแรกในในงานนี้ ถ้าสนใจมาเชิญชิมได้เลยนะครับ อุดหนุนเราต่อไปเรื่อยๆจนครบร้อยปี เรามีเงินใช้ไปเรื่อยๆจนถึงครบร้อยปี ก็อันนี้คือ วัฒนธรรมวิถีชีวิตของจิ้งหวย จิ้งหวยชื่อของเราเนี่ยจิ้งหวยเนี่ยนะครับ เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าสินค้าที่พัฒนาอยู่เสมอ นี่คือวิถีชีวิตของเราเลย เราทำอะไรเราต้องพัฒนาอยู่เสมอ เรามีของใหม่ๆออกมาอยู่เสมอ มันก็เลยทำให้เราสามารถอยู่ยงมาถึงร้อยปีนี้ได้ และอันอื่นๆอีกก็อย่างเช่นคำว่าครึ่งเขียมครึ่งเขียมที่เป็นวัฒนธรรมที่ทางบรรพบุรุษปลูกฝังให้กับทาง ลูกหลาน ว่าเธอจะอยู่ในในในที่ในในโลกนี้นะ เธอต้องขยัน ประหยัดอย่าสุรุ่ยสุร่าย ถ้าสุรุ่ยสุร่ายหาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้อันคุณต้องรู้จักขยันและประหยัด และสุดท้ายคือวัฒนวัฒนธรรมในการทำงานของเรา เราทำงานแบบต้นไม้ที่เคยพูดบ่อยๆอยู่เสมอว่าเราทำงานแบบต้นไม้คือเราให้ความร่มเย็นกับทุกๆคนที่มาอยู่อาศัยไม่ว่าเป็นลูกค้าซัพพลายเออร์ผู้ถือหุ้น แล้วก็พนักงาน ทุกคนที่มาอยู่ภายใต้ร่มเงาของจิ้งหวยร่มเย็นหมดนะครับ ว่าแต่ก่อนระบบกงสีเนี่ยก็คือเป็นระบบครอบครัวเนาะก็ทุกคนก็จะรู้สึกว่าอ่าฉันฉันเป็นเจ้าครับเจ้าข้าวเจ้าของนะฉันก็เข้ามาบริหารทุกคนก็ เข้ามาเขาเรียกอะไรอะ ปฏิสัมพันธ์กับบริษัทเยอะขึ้น แต่ตอนนี้ เราบริหารงานแบบ มืออาชีพแล้ว ทุกอย่างก็โปร่งใสตรวจสอบได้ ต้อง ฝากถึงผู้อุปการะคุณเลยดีกว่านะครับว่า CH ปีนี้เราอยู่มาได้ถึงร้อยปีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่อุดหนุน ช่วยเกื้อหนุนช่วยสนับสนุนเรามาจนครบร้อยปีนะฮะก็ เราให้คำมั่นสัญญานะครับว่า จากนี้ไป ตั้งอันในอดีตเราทำมาดียังไง จากนี้ไปเราจะทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอให้สนับสนุนเราต่อต่อไปครับ